สวัสดีครับอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นะครับแม่วันนี้ผมรู้สึกสะใจมากเลยที่ผมทำคลิปดักควายขึ้นมานะครับสำหรับพวกติ่ง ARK Survival ที่ตามมาทวงตาม channel คนอื่นให้เล่นทวง ARK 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 ตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้พวกคุณรู้สึกเข็ดหรือยังครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสะใจพวกคุณมากผมไม่แคร์เกี่ยวกับ dislike หรือคำด่าของพวกคุณนะครับเพราะว่าผมไม่แคร์พวกคุณอยู่แล้วนะครับเพราะผมไม่ได้มองพวกคุณอยู่ในสายตาใช่ไหมครับแต่ว่าผมอยากจะถามพวกคุณว่าการทวง ARK บ่อยๆเนี่ยจนทำให้ caster หลายคนต้องออก แบบไงออกตัวทำคลิประบายต่างๆนานาเกี่ยวกับพวกคุณเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงไม่รู้ไม่ชี้เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆบางคนนี่เนี่ยแบบว่า caster ดังๆบางคนเนี่ยที่ทำคลิประบายเกี่ยวกับเรื่องเด็กเปรตที่ร้องขอ ARK กันมาเนี่ยนะครับนะ <laughs> เกือบร้องไห้ตอนเวลาระบาย ถามจริงๆมันสนุกกันไหมเนี่ย นะ พวกคุณอยากจะคิดว่าเฮ้ยพวกเราเป็น caster พวกเราต้องทำตามแฟนคลับอย่างที่ขอใช่ไหมขอโทษทีนะพวกคุณพวกเราไม่ใช่อาหารตามสั่งนะครับที่จะทำอะไรต้องทำตามนะครับไม่ว่าจะเราจะสั่งกะเพราไม่เอาไข่ดาวอย่างเงี้ยหรือจะเอาไข่ดาวก็ได้หรือไม่เอาก็ดีเหมือนกันเราไม่ใช่แบบนั้นเว้ยเราเป็น caster หรือยูทูบเบอร์ที่จะนำเสนอเกมที่รู้สึกเป็นน่าสนใจและเป็นจุดเด่นให้เราเล่นให้ดูเว้ยถ้าคุณชอบพวกเราก็เล่นเว้ยก็แค่นั้นเองเว้ยก็แค่เล่นต่อไปเลยแต่ว่าจะมีอยู่ช่วงนึงที่เราต้องการพักเบรกกับเกมนี้บ้างแล้วไปย้ายเล่นเกมอื่นเว้ย ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ยอมเว้ยจะให้ channel แต่จะให้ channel นู้น channel นี้เล่นเกม ARK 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 เว้ยถามว่าไอ้คนเจ้าของ channel เนี่ยที่เขาทำคลิปรู้สึกไง นะฮะ สำหรับผมนะผมอาจจะไม่รู้ว่า คนที่โดนแบบนี้เขารู้สึกไงแต่สำหรับผมนะอาจจะขอมโนแป๊บนะอาจจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยพวกมึงนี่จะร้องขอกันหาพ่อมึงหรือไงวะไอ้สัตว์กูขอพักเกมนี้บ้างได้ไหมวะมึงจะให้กูเล่น ARK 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 อย่างเดียวหาพี่มึงหรือไงมึงคิดว่ามึงเป็นคนสร้างไงบังคับกูเนี่ยมึงไม่เอาค่าจ้างมาให้กูเลยวะอะไรมานี้หรือถ้าเป็นผู้หญิงที่โดนแบบว่าร้องขอแบบนี้ก็คงรู้สึกว่า ทำไมวะร้องขอแต่ ARK อะ ทำไมไม่เข้าใจความรู้สึกกูบ้างเลยว่ากูเหนื่อยเลยเว้ยขอแต่ ARK อะมึงไม่เล่นเองเว้ยสัตว์มีปัญญาซื้อไหมไอ้เหี้ยอะไรพวกนี้อ่ะทีนี้พวกคุณก็โดนด่าแบบงู้นอย่างนี้พวกคุณก็ไม่พอใจใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพวกคุณไปทวงเขาจนเขารู้สึกว่าไม่ดีอ่ะแล้วคุณไปทำอย่างเงี้ยถ้าขับว่าคุณไปทำของเขาก่อนนะ คุณไปทวงเขาแต่เขารู้สึกอยากจะพักเบรกกับเกมนี้บ้างเพราะผมเห็นหลายคนเนี่ยดูเล่น ARK เนี่ยนะก็เล่น ARK อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอยากจะมีช่วงพักเบรกกับเกม ARK บ้างไปเล่นเกมอื่นเนี่ยแล้วคุณไปทวงแบบว่าทวงตลอดทั้งเมมเนี่ยเฮ้ยพี่ ARK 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 เมม1 ARK เมม2 ARK เมม3 ARK เนี่ย ถามว่าคนทำคลิปรู้สึกยังไงตอบเลยว่าไม่ดีเลยเว้ยไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกดีกับพวกคุณเลยเว้ย ถ้าเป็นผมนะเจออย่างเงี้ยผมบล็อกเฟซบล็อกไม่ได้บล็อกเฟซบล็อก Facebook เอ้ยไม่ได้บล็อก Facebook ดิ แม่ง บล็อก YouTube นะ เนี่ยผมเจออย่างเงี้ยผมบล็อกเลยจริงๆเว้ยไม่ใช่เพราะอะไรรำคาญนะฮะไม่ว่าเฉพาะอะไรหรอกครับคือร้องขอ ARK เนี่ยและ ARK เนี่ยที่พวกคุณขอกันมาเนี่ยคือไม่ได้เป็นเกมที่แบบว่าผมอยากจะเล่นแบบจริงๆจังๆแต่ถ้าผมเล่นตามคุณเนี่ยเท่ากับว่าผมเล่นตามกระแสที่คุณขอมา คุณไปดูคนอื่นเขาเล่นมาแล้วคุณไปบอก channel นู้น channel นี้เล่นตาม เท่ากับว่าผมต้องเล่นตามพวกคุณที่คุณไปดู channel อื่นมาอีกทีนึง ซึ่งสำหรับผมขอไม่เอา เพราะว่าเกมที่ผมจะเล่นจริงๆ จะลง channel จริงๆ นั้นเป็นเกมที่ผมรู้สึกน่าสนใจ ต้องเป็นตังค์ที่ผมเสียแล้วรู้สึกคุ้มค่าที่จะเล่น และ ARK อะที่ผมจะซื้อเนี่ย คือเอาจริงๆนะผมรู้สึกเฉยๆกับเกม ARK มาไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือ I Believe I Can Fly นะ หรือAwesome กับเกมนี้มากนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเกมก็มีจุดสนใจอยู่แค่นิดเดียวเว้ย เพราะมันเป็นเกมแนว Survival ก็เหมือนทั่วๆไปเปลี่ยนจากซอมบี้ที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆเนี่ยกลายเป็น ไดโนเสาร์แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่นี้เองแค่เนี้ย ทีนี้ว่าการ cast แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม ถามว่าผมรู้สึกแคร์ไหมที่คนเข้ามา dislike หรือมาด่าไอคลิปดักควายนั่น ผมรู้สึกเลยว่าผมรู้สึกสะใจมาก ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยที่ได้ ตอบโต้กับพวกคุณแบบนี้ ผมได้ให้พวกคุณรู้ว่าเมื่อไหร่จะเข็ด ถ้าพวกคุณยังทวงกันมาแบบนี้ ผมก็จะทำคลิปดักควายต่อไปเรื่อยๆ และเกมแต่ละเกมที่เอามาทำเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมตลอด เหมือนกันนะครับบางอาจจะไปเกมนู้นเกมนี้บ้างที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์บ้างอะไรบ้าง ทีนี้จะไม่เหมือนกันถ้าพวกคุณยังทวงกันอยู่ เพราะว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันเกินที่จะว่าเรียกว่าเยียวยาแล้วครับ เกินที่เยียวยาแล้ว ขอแต่ ARK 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 ไป channel ไหนกูเจอแต่ ARK เวลากูไปดูของคุณแบงก์กาโมกูเจอ ARK เนี่ยARK บานเลยครับนะขนาดคุณแบงก์กาโมประกาศว่าคอมผมเล่นไม่ได้มันกระตุกแม่งยังขอ ARK เอาเข้าไป เอาเข้าไป นะผมไม่รู้ว่าคุณแบงค์เนี่ยอาจจะลบคอมเมนต์นั้นไปหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกอาจจะรู้สึก ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมว่าเจอคอมเมนต์แบบนี้ผมก็รู้สึกว่า anti เลยพวกเนี้ย anti เลยเพราะว่าการที่เราเจออะไรที่มันทวงๆอยู่บ่อยๆเนี่ยอย่างเช่นพวก ARK เนี่ยพวกคุณเนี่ยอาจจะทำให้ผม anti เกม ARK ไปโดยปริยายเลยเว้ยไม่ว่าจะเกมเป็นแนวดียังไงก็ตามทีกู anti เลยเว้ยเพราะพวกมึงนั่นแหละครับนะ ไม่ใช่เพราะใครเลยเพราะพวกมึงผมมีตังค์ไหมซื้อไหมผมมีแต่ผมไม่เลือกที่จะซื้อเว้ย นั่นล่ะนี่คือคำตอบของผมผมมีตังค์ซื้อแต่ไม่ใช้ตังค์ของผมซื้อนั่นเองนะครับนะเพราะว่าทำไมกูมีตังค์ซื้อแต่กูไม่ใช้ตังค์ซื้อแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมไม่สนใจทำไมอูว่าต้องซื้อเกมตามที่ทุกคนต้องร้องขอกันด้วยล่ะมันมีจุดเด่นหรือจุดน่าสนใจยังไงอ่ะเลยขนาดไหมครับกูจะซื้อนะโอ้กูยังเห็นเกมมันไม่เสร็จสมบูรณ์อะไรกูรอมันเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ซื้อ ID แท้ดีกว่าอย่างน้อยกูก็ได้สนับสนุนเกมแท้ของมันอยู่ดีเลยนะขนาดกูฆ่าแกะแม่งไม่ได้เนื้อแกะเพิ่งมาได้แกะเนื้อแกะต่อประมาณเวอร์ชัน 1.8 แล้วกูฆ่าหมึกได้แต่หมึกไอชิบหายเอ้ยเกม Minecraft หาอะไรวะได้ฆ่าหมึกได้แต่หมึกไอชิบนี่ปลาหมึกอร่อยนะกูฆ่าแกะไม่ได้เนื้อเลยโอ้กูไปป่าหรือที่ไหนเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยมีแต่หมูวัวไก่แค่นี้เองโอ้กูต้องมาลง mod เพื่อจะเจอสัตว์ประหลาดใหม่ๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ shit เนี่ยแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เอง ผมรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยก็เริ่มติดเป็นนิสัยให้ร้องขอ ARK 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 เนี่ยถามจริงๆไงครับนะอ่ะผมขอถามพวกคุณเลยนะ ตรงๆเลยนะถามเลยถ้าพวกคุณอยากให้ผมเล่น ARK ใช่ไหมอ่ะแน่นอนทุกคนตอบว่าใช่ และพวกคุณยอมเสียตังค์ของคุณซื้อให้ผมเล่นปะล่ะ เพราะผมมีตังค์ซื้อแต่ผมไม่ใช้ตังค์ผมซื้อนั่นเอง ผมมีตังค์ซื้อแต่ผมไม่ซื้อแต่คุณยอมเสียตังค์ของคุณเพื่อให้ผมเล่นปะล่ะ คงจะตอบว่าไม่แม่ไม่ให้ตังค์เดี๋ยวบางคนก็บอก เดี๋ยวผมซื้อให้ผมซื้อให้แน่ใจถ้าซื้อให้ต้องซื้อให้จริงๆนะ500กว่าบาทนะไม่เอาจ็อกเกอร์เกมนะไม่เอาของเถื่อนนะไม่เอานะซื้อให้จริงๆนะผมไม่เอาตังค์ของผมซื้อนะเพราะผมมีตังค์อยู่แล้วแต่ผมไม่เลือกที่จะซื้อเกมนี้ไงเพราะเกมมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ถ้าจะทำจริงๆก็ไม่ต้องเน้นจริงจังมากก็แค่ไปให้ไดโนเสาร์ฆ่าเล่นแล้วก็ตายแอะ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 แค่เนี้ยโอเคพอจบแค่เนี้ย เอาไหมคุณยอมเสียตังค์ของคุณซื้อให้ผมเล่นหรือเปล่าคำตอบก็คงจะบอกว่าไม่หรือก็ขอคิดดูก่อนนะพี่ไม่ต้องคิดผมถามคุณตรงเนี้ยยอมซื้อให้ผมหรือเปล่าเพราะผมมีตังค์ซื้อแต่ผมไม่ซื้อเว้ยยอมหรือเปล่าแค่เนี้ยยอมหรือเปล่าผมไม่ได้ขอทานว่าผมมีตังค์ซื้ออยู่แล้ว ยอมไหมไม่ยอมแล้วไม่ต้องมาทวงกันทำไมแล้วโอ้ อะ อย่างน้อยก็เข็ดกันได้แล้วครับนะฮะแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ชอบเว้ยที่มาทวงแบบนี้เว้ยมาทวงให้เล่น ARK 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 ถ้าคุณไม่ชอบ ตัวผมในตอนนี้บอกเลยครับไปดูใน channel อื่นซะนะไปดู channel อื่นที่เขาเล่น ARK ซะนะเพราะผมเนี่ยมอง ARK เป็นเกมเฉยๆและผมไม่เสียตังค์กับเกมนี้แน่นอนเพราะผมจะมองจะซื้อผมจะเสียตังค์ของผมเนี่ยไปซื้อกับเกมที่รู้สึกว่ามันรู้สึกว่า make sense และรู้สึกว่าเฮ้ยมันสอนได้หลายๆอย่างเลยว่ะอย่างเช่นเกม Mortal 2033 อย่างที่เด็กส่งมาตอนแรกผมคิดว่าเป็นเกมที่ไร้สาระแต่พอเล่นจริงๆปุ๊บเฮ้ยเนื้อเรื่องมันรู้สึกมันโอ้มันรู้สึกดีอ่ะมันสร้างมาจากมันนิยายจากMortal อ่ะมันรู้สึกเฮ้ยเล่นแล้วรู้สึก happy มันรู้สึกลุ้นระทึกกับเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่ตัวเกมสร้างมาเว้ยแล้ว ARK ของคุณล่ะมีอะไรที่ผมน่าประทับใจหรือเปล่าอ่ะประทับใจก็คือได้สร้างได้อยู่กับไดโนเสาร์ได้ทำฟาร์มไดโนเสาร์และได้เลี้ยงไดโนเสาร์ได้ปลูกบ้านสร้างของอะไรพวกนี้แค่นี้เองเหรอ แค่เนี้ย โอเคผมก็อยากจะบอกว่าผมไม่แคร์พวกคุณนะครับนะถ้าคุณจะร้องขอ ARK ยังไงผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ยอมเสียตังค์ของคุณซื้อให้ผมเล่นมันล่ะเดี๋ยวเล่นให้จบเลยแล้วกันนะครับนะโอเคก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับนะผมมีตังค์ซื้อแต่ผมที่จะไม่ซื้อนั่นเองนะครับนะก็ขอตัวไปก่อนเลยครับนะ โดนดักควายกันทั่วบานเลยครับผมนะสมน้ำหน้าครับโดนทวงไปไงอยากทวงดีนักเจอผมทำอย่างนี้บ้างเข็ดนะครับถ้าไม่เข็ดเดี๋ยวทำต่อเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะบอก channel อื่นด้วยเฮ้ยพี่ถ้ามันทวงนะทำแบบนี้เลยเอาให้เข็ดไปเลยนะโอเคเดี๋ยวได้รู้อำนาจเลยอำนาจแมวเลยนะฮะขอตัวกันเลยครับ บ๊ายบายวู้ฮู้